จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าที่มาของคลิปนี้มาจากที่ไหน มันเริ่มจากแคมเปญ Reviewer Review War จาก เอส ซี Asset ครับ ซึ่งเขายิง ad มาโดนปินครับ ตอนแรกเนี่ยปินกับเพื่อนก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอก แต่สุดท้ายก็ถามเพื่อนว่าอ้าวอยากลองส่งไหมล่ะ ถ้าอยากลองส่งเราก็มีคลิปวิดีโอที่เรารีวิวบ้านอยู่แล้วนั่นก็คือ
ไซน์เนี่ยตั้งแต่ตัว
The Eternity Greenwood ครับเลยลองส่งไปนั่นเองผลปรากฏว่าไอ้สามสิบทีมสุดท้ายมันมีชื่อปินชี้เป้าอยู่ในนั้นครับ
ทำเป็นลักษณะของ Modern Loft ครับเพื่อนแล้วก็มี
มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเอ้าไหนๆเขาเลือกเรามาแล้ว เราก็เต็มที่ไปเลยละกัน วันที่ไปเวิร์กช็อปครับ เข้าสู่จุดลงทะเบียนบอกตรงๆไปเนี่ยเก้อๆกังๆนะ งงมากไม่เคยมาตึกนี้ ยังดีครับวันนั้นมีน้องมาด้วยอีกคนนึง ทรงวันนั้นเนี่ยยังเป็นข่าวกำนันนกดังๆอยู่เลย แต่ว่าเขาไม่ใช่นะครับเขาชื่อน้องแชมป์ครับ
สวัสดีครับกำนันนกครับ
เป็นทนายความ วันนี้ครับที่ได้มาเวิร์กช็อปก็เลยทำให้เราได้รู้ว่า TikTok เป็นเครื่องมือที่เราไม่สามารถจะหลีกหนีมันได้จริงๆ ยังไงก็ต้องเข้าร่วมให้ดูหน้าแชมป์ชัดๆอีกสักหน่อย มีน้องคนหนึ่งที่เป็น
นี่ครับน้องพลอยครับผมเห็นว่าน้องเขาหล่อดีผมก็เลยชวนเข้าทีมด้วยแล้วก็รู้สึกถูกโฉลกมากเลยว่าจริงๆชื่อช่องผมคือ
รู้สึกถูกชะตาครับก็คือน้องพอยต์ครับซึ่งบังเอิญมากเลยเราชื่อช่อง PinPoint VLOG ใช่ไหม และน้องพอยต์เขาก็ทำช่อง
พลอย
Point of Review ก็เลยชวนมาอยู่ด้วยกันครับ
พลอยด้วย
อ่ะ เอาหน้าดูชัดๆสักทีหนึ่ง หลังจากจบเวิร์กช็อปครับ ก็ถึงวันที่เราต้องไปถ่ายทำรีวิวจริงๆแล้ว ซึ่งโครงการหมู่บ้านที่เป็นเลือกครับ คือ BangkokBoulevard วิภาวดีพหลโยธิน สารภาพเพื่อนๆเลยเนาะว่าโครงการนี้อยู่ใกล้บ้านปินมากๆ เมื่อมาถึงหน้างานครับ ก็ต้องมีการ set up อุปกรณ์กันหน่อยครับ
คาริสมา
แล้วก็จะมีลีโอช่วยกำกับคิวถ่าย
คลามเฉดแคทิเวต
แล้วก็มีสอนนะครับที่เป็นคนถ่ายหลักเลย
คาริสมา อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกเฉด
ต้องบอกว่าสองคนนี้คือทีมหลักของปินและอยู่มาตลอดกาลและตลอดไปแหละ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยมีพี่ตากล้องจากส่วนกลางของ เอส ซี เอส เขาก็มาถ่ายทำเบื้องหลังของเราเหมือนกันนะ แล้วเห็นในมือของสอนไหมครับ ชุด gimbal กับกล้องนั้นบอกตรงๆครับ หก กิโลถ่ายกันทั้งวันสุดยอดมาก ขอแอบเอาบ้านตัวอย่างบางส่วนมาให้เพื่อนๆดูนะครับ บอกตรงๆว่าบ้านตัวอย่างหลังนี้ถูกออกแบบมาอย่างดีลงตัวสุดๆเลยครับ คือปินคิดว่าบ้านตัวอย่างมันจะต้องทำให้คนที่มาเยี่ยมชมโครงการเนี่ยรู้สึกได้ว่าตัวเราเองจะไปอยู่ตรงไหน ห้องไหนคือห้องของเรานะ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งวันนั้นเพื่อนปินทั้งสองคนคงปวดหัวกับปินมากครับ เพราะปินห่างจากกล้องไปนานมาก วันนั้นไม่ flow เท่าไหร่ จังหวะ flow ก็ flow ผ่านไปเลยซะอย่างนั้น และนี่ก็คือเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็เป็นที่มาทั้งหมดของคลิปวิดีโอที่เราเพิ่งลงไปนั่นเองครับ
แล้วเย้ ขอบคุณสำหรับทีมงานครับ เดี๋ยวที่เหลือก็จะกดดันอยู่ที่คนเสื้อฟ้า
พอแล้ว